ไอ้เซิร์ก
ครับลุง
พามันไปยื่นแลกสัญญาตายดิ
อ้าวอุ้ยตายเลยเหรอ
เพราะมันเข้ามาเต็มตัวแล้วมึงสองคนน่ะสามคน
ใครตายครับนี่
กลับใจกลับหำไม่ได้แล้วนะเวท
เอา แต่ จะตายเหรอครับลุง
ฮะ แลกสัญญา
ตายแน่ละถ้ามึง
ตายตอนนี้เหรอครับ
ไม่ใช่แลกสัญญาตายถาวร
อ๋อครับ
เพราะว่ามึงคือเข้ามาในธนาคารเต็มตัวแล้วแต่ใช้นามสกุลวินเนอร์เฟล
ใช่ใช่
ไปขึ้นไปข้างบน กฎของแก๊งกฎหลัก
ห้ามมีเมีย
แต่มีปาร์ตี้ริมสระแบบนี้ก็ไม่เอา
พูดเสียงดังดิรู้กันแค่สามคน
เนี่ยหน้ารูปเลย
อะไรกลัวอ๋อไอ้กลัวไว้ทำพิธีพวกนี้เหรอ
เออไอ้กลัวไปก่อนไอ้กลัวยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
กลัวอยู่น่าจะร้องไห้อยู่ครับดูทรง
เขาบอกว่าเอางี้
ขอบคุณอีโทด้วยนะครับ
สองแล้วนะครับ
กฎเหล็กของเราเวลาเอื้อมขาเข้ามาเนี่ยในจานคารเนี่ยมีอยู่ว่า สำคัญเลยอันเนี้ย ห้ามมีเมีย แต่มีก่อนได้มีก่อนก็ได้มีก่อนก็ได้พี่เคยมี เอาเป็นว่าเราจะเริ่มวิธีตีตองกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญก้าวเข้ามาครับน้องๆ
ก่อนอื่นคือมึงยังไม่รู้จักคนในรูปถูกต้องไหม
ครับ
อันนี้คือหน่วย คนที่เก่งที่สุดถ้ามันอยู่พวกมึงคงสู้มันไม่ได้หรอก
ครับ
นะคนสำคัญของพวกกู
ถูกต้องถูกต้องเก่งจัด
ไปยืนข้างหน้าเลยทีละคน
เอาละ เดินเข้ามา เข้ามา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  โอเค ไอ้หน่วย ตอนนี้เราได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกแล้วเหมือนว่าบ้านหลังนี้จะเล็กเกินไป เอาเป็นว่าโอเคพูดตามพี่
ครับ
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรชื่ออะไร
ครับชื่อโชคนะครับ
โอเค แป๊บนึงนะพี่ลืมเนื้อว่ะ พูดตามพี่
ครับ
ต่อจากนี้
ต่อจากนี้
พี่ขอสัญญาว่า
พี่ขอสัญญาว่า
เลือดทุกหยด
เลือดทุกหยด
เหงื่อทุกหยาด
และทุกหยาด
นับจากนี้
นับจากนี้
พี่จะมอบให้
พี่จะมอบให้
JK
JK
จิ้มนิ้วด้วยไปจิ้มนิ้วไปจิ้มนิ้วขึ้นกล่องขึ้นกล่องเฮ้ยใครไม่เอากล่องมาวางตรงนี้ปะ ขึ้นไม่ได้ด้วยโอ้ย แบบบลูทูธไปแล้วกันไอ้นวลเดี๋ยวไอ้นวลมันยื่นมือมาเนี่ยลางๆลางๆลางๆเห็นละเห็นละรอแป๊บมันจิ้มอยู่โอเคไป ย้ายกล่องออกเลยนะ
สิ่งสำคัญที่สุดจะทำผิดกฎแก๊งแค่นั้นแหละไม่มีปัญหา
กฎแก๊งไม่มีอะไรยากเลยห้ามมีเมีย เช็คก่อน อันนี้ ไม่มีอยู่แล้วอันนี้ไม่มีอยู่แล้วหายห่วงไม่มีอยู่แล้วเมีย โอเคแนะนำตัว
สวัสดีครับชื่อเวทครับ
โอเค
ไม่เหมือนสักรอบ
อาจจะไม่เหมือนกันนะพอดีว่ามันแล้วแต่โง่เฮงแต่ละคน นับจากนี้
นับจากนี้
อันเอ้ย รุ่นเดียวกันปะวะลุงรุ่นเดียวกันเหรอเนาะ
เอออะไรก็ได้ไอ้เหี้ย
ผม ขอสัญญาว่า
ผมขอสัญญาว่า
เลือดทุกหยด
เลือดทุกหยด
เหงื่อทุกหยาด
เหงื่อทุกหยาด
และ วิชาหมัดส่วนตัวนี้
และวิชาหมัดส่วนตัวนี้
ที่ร่ำเรียนมาจากแดนอิสราเอล
ที่ร่ำเรียนมาจากแดนอิสราเอล
กับบอสโรเบโต
กับบอสโรเบโต
อะไรของมึง
ผมจะอุทิศให้
ผมจะอุทิศให้
อะไรของมึงวะ
JK
JK
ไปจิ้มนิ้ว
อะไรของมึงวะมันไม่เหมือนกันสักรอบเลยเซิร์ก
อันนี้ตัวแบบตัวต่อย
ต่อย
โอเค
ไล่บอยมันทำยังอ่ะ
มันทำไปแล้วทำยัง
ไม่ผมยังผมติดสัญญากับอีกคนนึงอยู่ไงลุง
ไป
แล้วมึงไปเคลียร์สัญญาไอ้นั่นฉีกสัญญาไปยัง
เออ
มึงเคลียร์เรียบร้อยดีหรือยัง
ยังจะไปเคลียร์ตอนไหนอะ
ไปหย่า
แล้วก็ยัง
ฮัลโหลครับพี่โน
ไอ้มิด
อยู่บ้านครับพี่
ไอ้มิดไอ้มิดไอ้ทีมไอ้หยอยอะไอ้หยอยอะเรียกแม่งมารวมกัน3คนเลย ไอ้สัตว์
ไอ้ไทยไม่อยู่ครับลุง
เออเอาไอ้มิดคนเดียวก็ได้ไป เฮ้ยเดี๋ยวรอก็ได้เดี๋ยวรอก็ได้รอพร้อมกันทีเดียวไอ้เหี้ยเอา2คนนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอไอ้กั้วมาทีเดียวไป
เฮ้ยคืออะไรครับตรงนี้คืออะไรครับ
สัญญาตายถาวร
ไม่อยู่กับเราหรอครับเนี่ย
ให้มันแพ็คดีกว่าไหมลุงให้มันแบบแพ็คทีเดียวเลยไหมไอ้พวกดีจีอ่ะ ให้มันแบบทีเดียวเลยดีกว่า ใช่ใช่เพราะมาล็อตเดียวกันมาล็อตเดียวกันมันมาล็อตเดียวกันในพวกเนี้ย
เดี๋ยวแจ็คมาคุยกับกู
มีเกียร์ถอย
ทำงานไอ้แจ็ค
เฮ้ยน้องโชคโชค
เ
ไม่เสียแรงที่พี่ปั้น
ดีว่ะ
น้ำเป็นตัวขึ้นมาน้อง
โอ้โห
โชคดีนะ
นี่มึงชักว่าวให้
โชคดีโชคดีโชคดี
พี่ตีทำอะไรต่อพี่
ไอ้แจ็ค
กูมีบอกอะไรกูมีบอกอะไร
4 2 4 4 2 4
ใครมีเนื้อให้กูบ้างวะ มีเนื้อไหม
เดี๋ยวมึงอ่ะต้องสอนนิสัยไอ้3คนนี้ด้วยเว้ย
ได้ครับ
จากที่กูฟังมาหลายๆอย่างอ่ะคือเข้าใจอารมณ์มันเว้ย <coughs> คือมัน2-3คนอ่ะประมาณว่าเอาแต่พวกตัวเองเข้าใจไหมอันเนี้ยไม่ผิดดีถือว่าเป็นข้อดีแต่ในบางทีอ่ะเราก็ต้องมุมมองให้เข้ากับคนในเมืองได้ด้วยอันเนี้ยสิ่งเนี้ยที่มึงต้องสอนพวกมัน
ได้ครับ
เออ แล้วก็ไอ้เฮียสม แล้ววันนี้ มาบ้านดิมึงจะคุยทีเดียวให้มันจบเลยไหม ปัญหาในแก๊งอะ
สวัสดีครับพี่เอส
ฮัลโหล วันนี้มึงคุยกับไอ้สมยัง
คุยไปนิดนึงครับคนไม่ครบด้วยครับเรียกรวมก็ได้ผมว่าน่าจะคุยอีกรอบนึงเดียวครับ
เออเรียกรวมเลย รวมบ้านไอ้สมอยู่ไหน
ฮัลโหลครับพี่
อยู่ไหน
เลี้ยงวัวอยู่ครับ
ว่างไหม
ตอนเพิ่งลงวัวไปเองครับ
เอาไงมึงจะเคลียร์เองก็ได้นะวันพรุ่งนี้อะ เล่าปัญหามาดิว่ามีอะไรบ้าง
อะไรนะครับพี่
หลักๆของแก๊งเลยอะ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นคนไม่ยอมฟาร์มกัน
เล่ามา
แล้วก็
เป็นยังไงปัญหาเล่ามา
ก็คือบางคนก็ไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลยจริงๆ ที่แบบว่า คือส่งก็ไม่ส่งกูโดนลุงจัดการก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คงจะพาไปนู่นนี่นั่น ก็เลยทำตัวลอยๆไป งานก็ไม่ทำอะไรก็ไม่เอา
มีใครบ้าง ขอชื่อดิ พูดมาเลยตรง
ไอ้จุกกู้อะไรพี่ตัวแรกเลย
ๆจุกโก้ แจ็คจดไว้มีใครบ้างจุกกู้หนึ่ง ใครต่อ เหรอ
ฮัลโหลครับพี่
เออใครต่อ
ตอนนี้ถามว่าไม่มีใครบ้างดีกว่าพี่
เออไม่มีใครบ้าง
น่าจะง่ายกว่า
ไม่มีใครบ้าง ไม่มีใครบ้างหมายถึง
ตอนนี้คือเซตที่อยู่กับพี่เกือบทั้งหมดอะครับ
<laughs> ไม่
เซตที่อยู่
เซตที่กูอยู่กูมีกูคนเดียวตอนนี้ กูอะอยู่คนเดียวมานานแล้วไอ้ส้นตีนมึงอย่ามามั่ว ไม่ใช่เซตกูมึงพูดดีๆกูอยู่ทำงานคนเดียวมึงรู้ไหมว่ากูทำอะไรบ้างกูได้กำไร
หมายถึงว่าไม่ใช่พี่หมายถึงว่าคนที่
ไม่แต่มึงฟังกูก่อนกูทำธุรกิจในการเช่าบ้านอยู่หลังหนึ่งตอนนี้กูมีบ้าน กูมีอพาร์ตเมนต์3หลังกูขายไป2หลังมึงฟังกูกูเก็งกำไรมาหลังละ200,000มีคนประมูลวันเนี้ย หลังละ600,000มึงดูดิกูได้กำไรหลังละ400,000แล้วกูก็ได้อพาร์ตเมนต์มา1หลังฟรีๆ แต่เจ็บหน่อย1.3 ล้าน
ถือว่ายังได้อะไรอยู่ครับ
แต่กูก็ปล่อยเช่าไงปล่อยให้คนเช่าเราก็กินเรื่อยๆแค่เนี้ยสิ่งที่มึงต้องทำอ่ะคือต้องได้ประมูลรถณตอนเนี้ย ต้องอย่างน้อยๆ2คัน แล้วก็ครั้งหน้าตอนมีประมูลบ้านอพาร์ตเมนต์อีกเราต้องประมูลมาเพื่อเราเอามาปล่อยเช่าให้คนอื่น สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ใช่
จริงๆตอนแรกเราก็มีเยอะนะแต่เราไปใช้หนี้หมดแล้วฮะผมเพิ่งใช้หนี้เบอร์เกอร์ไป
เท่าไหร่
4 ล้านนะพี่
โอเคก็เดี๋ยวเรื่องปัญหาพวกภายในเงี้ย
เมื่อวานอีก
มึงไปเคลียร์เอง
2 ล้าน
คือตอนนี้ง่ายๆเลยมีทุกคน ยกเว้นกู ใช่ไหม
ผมใช่ครับพี่
และใครอีกยกเว้นใครอีก
ยกเว้นใครอีกเหรอครับ
ไอมาดี ด้วยไหม หรือว่า
เดี๋ยวนี้มันแผ่ว
หน้ามือเป็นหลังตีละ
เดี๋ยวนี้มันแผ่วเดี๋ยวนี้มันแผ่วมันไม่มันควรมากกว่านี้
ไอพิง ไอวอลล่ะ
ไอวอก็ มันก็ทำเรื่อยๆนะครับ แต่มันอาจจะไม่ค่อยมีเวลา
เปิดลำโพงให้ผมฟังจริงครับ
กดมันมากกว่านี้ให้มันมีเวลามากกว่านี้อีก
โอเค อะไรนะไอ้แจ็ค
ลงไปเปิดลำโพงให้ผมฟังชื่อจริงครับ จดไม่ทันไม่ได้นะครับ
เออมึงไม่ต้องจดแล้วเดี๋ยวกูจะบอกโอเค
ผมเชื่อว่าหลายตอนเนี้ย ผมเชื่อว่าทุกคนในแก๊งมันไม่เต็มที่พี่ ผมมันส่งนะครับ แต่มันไม่เต็มที่
โอเค แจ็คจดรายชื่อ ทุกคนยกเว้นกู
อ่ะงั้นก็ไม่ต้องจดแล้วครับ
สิ่งมึงที่มึงต้องทำต่อจากกูคือตอนนี้กูจะมอบหมายให้มึงทำไอ้พวกเคี้ยเนี่ยที่มันไม่ทำเคี้ยอะไรอ่ะให้มันทำ
อ่ะเดี๋ยวนะครับถ้าทุกคนยกเว้นลุงก็มีผมด้วยเดี๋ยวครับในนั้น
ใช่ น่าจะใช่นะกูคิดว่า
มีทุกคนนะครับ
ยกเว้นกูอ่ะ
ดีครับดีดี
เออมึงก็ต้องไปทำอ่ะมึงก็ต้องทำแทนกูกูขี้เกียจแล้วกูเหนื่อยกับพวกเคี้ยเนี่ยตอนเนี้ยสิ่งทำให้พวกมันขยันไงมึงก็ต้องไปตึงใส่พวกมันอ่ะ
ครับ
เออยกเว้นไอ้เหี้ยจุกไอ้จุกด้วยไอ้จุกด้วย
ก็ผมก็สังเกตอยู่ว่ามันก็ส่วนใหญ่ชุดพี่สมชายชุดที่จะมาฟาร์มกับเขาตลอดมันก็หายไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เห็นอยู่ แต่ถ้าพวกเรื่องปล้นอะผมพวกผมเองครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็เพาๆหน่อยเรื่องปล้นอ่ะปล้นได้เว้ย
ผมบอกแล้วบอกแล้วครับ
เออแล้วกูจะพูดเหี้ยอะไรวะกูลืม
จะบอกว่าให้ผมไปจัดการคนในแก๊ง
อ่ะใช่แล้วก็อะไรสักอย่างนี่แหละไอ้เหี้ยเอ้ยกูคิดได้แต่กินนี่แต่กูลืม ลืมแล้วช่างแม่งสุดท้ายเฮ้ยเดี๋ยวนี้มึงทำอะไรกันบ้างอ่ะ ตอนนี้เงินแก๊งเราไม่มีเลยนะ เราน่าจะกูจะบอกให้ทุกคนให้ตอนนี้เงินแก๊งพวกเราไม่มีอะไรเลย เราอาจจะไม่ได้ประมูลรถในครั้งนี้นะ เดี๋ยวการประมูลรถครั้งเนี้ยเดี๋ยวพวกกูอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะไปยืนเกาะเสากัน เกาะรั้วและให้คนประมูลกัน เพราะว่าเราไม่มีตังค์เลย เพราะว่าหลาย ๆ อย่างก็ไม่งานก็ไม่กระเตื้อง ไม่มีใครเริ่มขยันก็รอบนี้ยืนดูเอาจบแค่นี้แหละที่กูจะบอก
ใช่ปะแต่ว่าถ้าลุงพูดมามันก็ไม่ทำมันจริงนะครับผมว่า
เลิกปะ
ก็ไม่ต้องทำงานดิลุง
ใช่ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
งานมันก็สบายครับลุง
ใช่ไม่ต้องทำเพราะว่ารอบนี้เราไม่ประมูลไงก็ เราอยากประมูลเว้ยแต่เราประมูลไม่ได้เพราะเราไม่มีตังค์ไงจะทำไงได้เพราะว่าตอนนี้มันมีแต่คนขี้เกียจไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรกันอยู่
มันจะไปได้ยังไงอะลุงเอาตังค์มาซื้อคอนโดหมื่นล้านสามอะ
เอาตังค์กูไอ้สัตว์กูหามาไอ้เหี้ย พวกมึงหาเงินได้เท่าเยอะเท่ากูไหมล่ะอ่ะ มันเป็นเงินกูที่กูจะทำอะไรก็ได้แล้วกูก็มีเงินจ่ายให้ในแก๊งอยู่เหมือนเดิมเป็นล้านอ่ะ1.3 ล้านอ่ะ แล้วพวกมึงอ่ะ
แย่แย่แย่โคตรจะมา ผมส่งตลอดครับลุงทุกเดือนครับ
ส่งที่อะไร
500,000 อัพ
ลุงต้องเป็นในนี่ครับ กรมสรรพสามิต
คือ
ไม่ใช่ลุงต้องเป็นอะไรนะที่มันยึดทรัพย์อะครับ
ที่อะไรวะ
ใครไม่ส่งยึดทรัพย์อะ
แล้วทรัพย์มันมีอะไรเหี้ยยึดทรัพย์ที่อะไรบ้างอ่ะ
รถพวกรถไงครับ เดินอะ
อะไรวะ
รวมถึงผมด้วยนะครับก็หมายถึงถ้าลุงดาวคนฟาร์มนะ
เออว่ะ
ก็ยึดทรัพย์เหมือนผมไงครับ
ใช่เหรอมึงโดนยึดทรัพย์ไปเหรอ
อ้าว
เออไปยึดทรัพย์แม่งดีกว่าไอ้สัตว์ เออไอ้เหี้ยแจ๊คนี่ความคิดดี ความคิดดีให้แม่งส่งกุญแจรถมาให้หมดเลยรถประมูลนะใช่ไหม
ถูกครับ
เออความคิดนี้ดีความคิดนี้ดี
ตอนนั้นไม่คิดจะเปลี่ยนซีรีส์รถบ้างครับลุงรถประมูลที่แบบเราไม่ค่อยได้ใช้กัน ไม่คิดจะ turn แล้วไปเอาคันใหม่ครับ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
บางคันเห็นแบบเก่าเก็บอะไรเงี้ย
เฮ้ยมีใครอยู่บ้านป่ะ นี่มีใครอยู่บ้านเลยอ่ะไอ้แจ็ค
มีครับมีครับ
เอารถมาให้กูให้หมดเลยรถมึงอ่ะประมูลอ่ะ
ผมมีอยู่คันหนึ่งฮะ
ดีนะกูไม่มี
422
แต่ว่าไปเราก็ไม่น่าจะ รีบกลับจากอิสราเอลเลยนะครับเนี่ย
ผมจะรถมาให้หมด เออ
สองคันครับมีแค่สองคัน